สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ ก็ บรรยากาศด้านหน้าของสถานีกลางบางซื่อนะครับ พี่น้องเอ๋ย มาในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 เด้อพี่น้อง ในการมารีวิวดูบรรยากาศเขามาฉีดวัคซีนโดยพี่น้อง พูดไทยผสมอีสานนะครับ นี่นะครับบรรยากาศถนนด้านขาเข้ามา มันมีสองฝั่งนะครับ ครับ รถเมล์ก็มาด้านนี้ก็มีนะครับพี่น้อง สายต่างๆ คลิปนี้เคย มีการถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้วสำหรับผมนะ ก็มาดูอีกครั้งครับรอบนี้ ก่อนที่เขาจะ ย้ายสถานีจากหัวลำโพงมาแต่ข่าวบอกว่ายังไม่ได้ย้ายนะครับ ต้องดูติดตามไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับ เอาไทยพี่น้องสำหรับไทยอีสานบ้านเฮากับ ฟังได้ครับ เป็นบรรยากาศด้านหน้าวิวก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ่ายจาก กล้องซัมซุงนะครับ ภาพอาจจะ ยังไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ กล้องดิจิตอลสมัยก่อนครับพี่น้อง จากด้านหน้าของสถานีกลางบางซื่อณวันที่ 28 ครับ 28 พฤศจิกายน 2564 ครับพี่น้องนี่ครับ เดินเข้าด้านหน้าก็มีเครื่อง สแกนแบบนี้ครับ เครื่องสแกนผ่านเครื่องสแกน ก็มาดูบรรยากาศด้านในครับ เดินไป ตามจุดต่างๆครับ อ้าวครับ นี่ครับป้ายรถไฟทาง สายสีน้ำเงินครับ ไปทางไวรถไฟสีน้ำเงินจะมีป้ายบอกนะครับ ส่วนป้ายนี้ก็ คือมาบันทึกเสียงใหม่ครับผมต้องอ่าน บันทึกเสียงใหม่ เพราะว่าถ้าเราพูดตรงนั้นเสียงมันรบกวนแล้วก็ต้องมาลดเสียงลง ตอนนี้น่าจะเป็นทางรถไฟทางไกลพี่น้องชานชาลาที่ 1 2 ครับ ทางขึ้นนะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะ รถไฟทางไกลกับสาย แถวอีสานสายเหนือแหละประมาณนั้นแหละครับ สายใต้ มาทางนี้ก็ รถไฟ ชานเมืองครับ รถไฟฟ้าชานเมืองครับ ส่วนป้ายนี่ก็ รถไฟ อะไรนะ ชานเมืองมันครับ ยังปิดอยู่นะครับตอนบางจุดยังไม่เปิดนะครับเพราะว่าผมไปในวันที่28นะครับ ถ่ายในวันที่8ตอนนี้ก็รถไฟห้องจำหน่ายตั๋ว บางทีภาพ อาจจะเป็นสั่นๆนะครับผมไม่ได้มีไม้กันสั่นนะครับพี่น้อง ทำคลิปยังไม่มือใหม่ครับมือใหม่ยังไม่มีไม้กันสั่นนะครับตอนนี้ก็ทางรถไฟทางไกลชานชาลาต่างๆนะครับ บางป้ายยังไม่เปิด นะครับเพราะว่ายังทำไม่เสร็จครับ ตอนนี้เขามีการฉีดวัคซีนกันอยู่ครับในวันที่28นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนู้น เดินดูครับสั่นโยกเยกทนดูหน่อยเด้อพี่น้องไง ก็ เก็บบรรยากาศ มาให้ครับนี้ รถไฟทางไกลครับแล้วมีตู้ เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติของรถไฟฟ้าสีแดงนะครับนี่ครับมีวิธีการใช้นะครับ ผมยังไม่เคยใช้แล้วครับนี่ครับมีราคาตั๋วอัตราค่าโดยสารรถไฟทางไกลประมาณนี้ครับตารางครับตาราง ประมาณนี้ครับ ส่วนมาเดินมาด้านนี้ครับ เลี้ยว ลงรถไฟฟ้าใต้ดินสีน้ำเงินครับ MRT ครับ ผมลงไปขึ้นอยู่แต่ผมไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นนะครับ เพราะว่า ยังไม่แน่ใจว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่าผมก็เลยไม่กล้าถ่ายไปถึงประมาณก่อนเข้าประตูเขานะครับ แต่เห็นบางท่านก็ถ่ายอยู่นะนี่ครับแล้วก็มาด้านหลังผมเดินขึ้นลงไปหน่อยหนึ่งแล้ว มาอีกด้านหลังครับ ด้านหลังสถานีก็ประมาณนี้นะครับมุม ก็สวยอยู่นะครับ ก็เดินมาครับเดินชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดินชมอยู่มีที่จอด พักผู้โดยสาร อยู่ด้านหน้า นี่ครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่จากด้านหน้า เสียงรถไฟเข้าที่ชุมทางบางซื่อด้านหลังนะครับสถานีเก่าอยู่ด้านหลังของนี่ครับ จุดจอดรถครับ จอดรถมีสายต่างๆตอนนี้รถมียังไม่เยอะนะสายยังไม่เยอะนะครับมีรถฟรี วิ่งระหว่างหมอชิตกับ สถานีกลางด้วยรับคนมาฉีดวัคซีนโควิดครับ ที่ก็อยู่ด้านหลังนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็ ภาวนาอย่าให้หลอกคนที่มาจากต่างจังหวัดเลยพวกรถโดยสารผมเคยเจอนะ ไม่ได้เอ่ยว่าสถานีไหนนะ หลอกเหมาอย่างเดียวครับ นี่ครับที่สาย 49 วิ่งระหว่างหัวลำโพง สถานีนี่นะครับสถานีกลางบางซื่อ สะพานยกระดับกำแพงเพชร รัชดาภิเษกวงสว่างสกัด นี่ครับเยาวราชอะไรนี่ มาถึงโบเบ้ตลาดโบเบ้สถานีรถไฟบางซื่อนะครับ วนมีวนซ้ายวนขวาขอบคุณท่านที่มารับชมครับคลิปนี้ก็เป็นการไปเที่ยว